บุรีบีจียูไนเต็ดทีมสโมสรเพชรบุรีเอฟซีครับอยู่ในชุดเสื้อสีดำ 26 อาลีกิมบ้า หมายเลข 28 เดชบุญทรงและผู้สอนนาวาอากาศเอกเกียรศักดิ์เจริญจันทร์พงษ์ทรง ยังยืนกุล เอาละหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกก็ผลปรากฏว่าทีม
ขวาเล่นไม่ได้เลย เอาบอลมาขวา
หมดเวลาการแข่งขันในครับปรากฏว่าทีมสโมสรเพชรบุรี FC เอาชนะ